สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่แก่นธรรมจากพระไตรปิฎก วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนคงเคยได้ยิน แต่มักจะงงว่า ทางสายกลางคืออะไร และมันช่วยชีวิตเราได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเรากำลังเดินบนทางเดินแคบๆ ถ้าเราเดินเกินไปทางขวาก็อาจตกน้ำตกคาได้ ถ้าเดินเกินไปทางซ้ายก็อาจชนต้นไม้ใหญ่ ดังนั้นเราต้องเดินอย่างสมดุลพอดีในกลางทาง ซึ่งนั่นแหละคือทางสายกลาง ในชีวิตจริงก็เหมือนกันครับ บางคนสุดโต่งไปทางการเสพสุข เช่น กินดื่มมากเกินไป ทำงานหนักจนลืมพักผ่อน บางคนสุดโต่งไปทางบีบคั้นตัวเอง เช่น อดอาหาร เคร่งครัดเกินไป จนเครียดหนัก ทางสายกลางคือ การรู้จักรักษาสมดุลระหว่างความสุขและความพอดี พระพุทธเจ้าบอกว่า การเดินทางสายกลางนี้จะนำไปสู่ใจที่สงบ และเป็นหนทางสู่นิพพาน หรือการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เวลาทำงาน เราควรมีความตั้งใจจริงจัง แต่ไม่เครียดจนเกินไป เวลาพักผ่อนก็ต้องผ่อนคลาย ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจจนเสียการควบคุม ทางสายกลางจึงเป็นเหมือนกรอบทอง ที่ช่วยให้เราดูแลใจและร่างกายได้ดีในทุกวัน ในตอนหน้าเราจะพูดถึงคำสอนเรื่องสติ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของการเดินทางสายกลาง พบกันใน EP ที่ 13 สติคือกุญแจเปิดประตูใจ ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ